สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L สามสองศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท มีผานหลังให้หนึ่งพวงครับ มีตัวถ่วงให้ด้วยนะ ราคานี้ยังต่อรองได้ครับสามเอ่อสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ <coughs> ต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทครับ นี่ครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกนะ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ขับติดง่ายครับ ใส่ท่อซิ่งให้ด้วยนะ ด้านหลังไวครับ เหมาะสำหรับไปใช้ในครอบครัวครับ นาไม่ถึงร้อยไร่นี่สบายเลย ประหยัดน้ำมันราคานี้เลยครับตัวนี้ครับ สวยครับคันนี้ครับ เป็นยางดอกบ้างด้วยครับตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ดครับ โอเคทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ